สวัสดีค่ะ เจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจอยเอารถเข้าใหม่สวยๆ มาฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะใกล้กับสิ้นปีแล้วนะคะ เทศกาลท่องเที่ยวของเรากำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีรถไว้ใช้งานไว้ท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้จอยเอามาให้คุณลูกค้านะคะ แนะนำเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ เด็ดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดตังค์ในกระเป๋า แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจอยเอา Nissan Almera 1.2e นะคะเกียร์ออโต้ CVT ปี 2012 คันสวยคันนี้ มาให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะว่าคันนี้นะคะ ภายในแล้วก็ภายนอกของเขาเป็นแบบไหนบ้างค่ะ
วันนี้จอยเอาใจสาย Eco Car ราคาประหยัดนะคะ ตัวนี้ก็คือ Nissan Almera 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2012 มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector หลอดไส้ธรรมดานะคะ กระจังหน้าสีดำ พร้อมกับกรอบโครเมียมตรงกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ไม่มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้านหน้านะคะ ทางด้านข้างล้อตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะคะ พร้อมกับยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงแก้มข้าง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ตกแต่งด้วยกันสาดอีกรอบคันค่ะ มือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 ด้านเลย ด้านหลังของเขาก็ไฟท้ายดีไซน์สวยเลยค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ และก็เซ็นเซอร์ parking ถึง 2 จุดด้วยกันค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ ดูกว้างขวาง เข็มขัดนิรภัยครบ ตรงกลางนะคะ ดึงลงมาได้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำที่พักแขนค่ะ และทางด้านของฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ก็กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านเลย ระบบเซ็นทรัลล็อกมีให้ แล้วก็กระจกนะคะ สามารถปรับซ้ายขวาสูงต่ำได้ค่ะ ภายในของเขาบอกเลยนะคะ น่าใช้และกว้างมากๆเลย ตอบโจทย์ใครที่อยากได้รถราคาเบาๆ ไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็สวยเลยค่ะ ตรงกลางก็แอร์เย็นฉ่ำรับประกันได้เลย วิทยุคู่ตัวนะคะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศก็จะเป็นแบบหมุนมือนะคะ มีฮีตเตอร์ให้ด้วย ตัวนี้มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ ด้านหน้าถึง 2 จุด เกียร์ออโต้ CVT ขับสบายๆ เบาะของเขาดีไซน์โอบกับสรีระมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกระจกมองด้านหลัง พร้อมกับไฟในเก๋งให้ พวงมาลัย 3 ก้าน ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยค่ะ เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 189,859 กิโลเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 3 สูบนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องนะคะยังสวยยังกริบอยู่เลย คานหน้าเดิมๆรับประกันนะคะ ไม่มีการชนพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ
และสำหรับเจ้า Nissan Almera นะคะ 1.2e ปี 2012 คันสวยคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะคะ ส่งเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถใช้งานมองหารถท่องเที่ยวนะคะ จอยแนะนำคันนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะสนใจอยากที่จะทดลองขับนะคะ ก็มาได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรได้เลยนะคะ หรือว่าไม่สะดวกมาที่นี่นะคะ สามารถติดต่อเรานะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ช่องทางเพจของเราได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะจอยแนะนำรีบๆเลยนะคะ วันนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปรีวิวรถสวยๆเข้าใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ